ของเรามีเยอะเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยค่ะได้ได้กันหมดอ่ะ
ของเยอะเอาง่ายๆอะไรดีครับ นะ
ได้กันหมดอ่ะ
ได้กันหมด ได้กันหมดเลยเหรอคะ
วันนี้วันอะไรครับวันนี้วันอะไรครับ
ได้กันหมดเลย
เสาร์
วันเสาร์ใช่ไหมครับอ๋อวันเสาร์นี้ต้องนี่นี่ AF ห้า
อ่า
AF ห้า นะฮะ
โหวตใคร
ธีมอินดี้อินดี้ซอง
ดูทุกคนนะ indie song เป็น indie song คำถามมีอยู่ว่า
อ่ะ ดูกันนะ
วันนี้ใครจะตกรอบครับผม
โอ้ทายถูก
ฉันก็นึกว่าเกี่ยวกับ
ทายถูกได้อะไร
ปัญหาชาวไงถามพรุ่งนี้ถามวันนี้ตอบ
ต่อ ต่อวันที่กลับ
อ่า ตอบคืนนี้เลย แต่วันนี้พิเศษมากอยากดูมากเพราะมีเขามีตุ๊กตากระดาษด้วยนะครับผมใช่ไหมตุ๊กตาลูกชิ้น
อ่า
ตุ๊กตาคุ้มกันคุมภูมิคุ้มกัน
ตุ๊กตาคุ้มภัยคุ้มภัย
ไม่รู้ว่าปีนี้เอามาทำไมนะ ให้แล้วก็แบบเหมือนเหมือนไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะครับเป็นตั้นน่าจะเก็บไว้เองครับผม
ฮะ
ถ้าปีถ้าตั้นเป็นพี่นัทปีที่แล้วนะตั้นเก็บไว้เองเลยไม่คืนด้วยนะครับ
พรีเซนเตอร์
อ่า
พรีเซนเตอร์
เราต้องแบบจุดยืนแน่นอนนะจะมาแบบสร้างพงสร้างภาพอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
นะ
อย่าไปฟ้องนะครับอย่าไปฟ้องนะครับ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ยิน เราอยู่ข้างน้องตลอด
อ่านะ
อ่ะ
เราอยู่ข้าง
เอาเลยพี่ถามมาก่อนเลย
ตามมาก่อนเอาเป็นว่าเมื่อกี้น้องพูดพี่ก็เลยนึกได้
อ๋อมา
ในสัปในสัปดาห์ที่น้องอยู่ที่บ้านใช่ไหม
เอาบอกไว้ก่อนครับหนึ่งใบ
ในสัตว์นี่ไง
มามา
<laughs> ในสัปดาห์ที่น้องอยู่ที่บ้าน บ้าน AF นะ
ไม่ได้ ผมเสียทรง
เอ่อ
ของดีมี
นะคะเอ่อเอาเป็นว่าสัปดาห์ที่
พี่ พี่ดูด้วยครับ
ฮะ
ดูด้วยเหรอ
ดูดูดูอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้แล้วจำได้แต่น้องคนเดียวว้า
อย่าอย่าให้ผิดนะ
อ้วก อ้วกมีคนอ้วกสัปดาห์ที่ สากันก่อนสิ
ถามครับผมถามมีการถามอ่ะเอามา
ให้ ให้น้องถามดีกว่า
มามาสัปดาห์ที่อะไร
อ่ะสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่ร้องเพลง ร้องเพลง ลูกทุ่ง
อันนี้คือถามวันนี้ไม่ใช่ถามพรุ่งนี้พี่
อืมนะคะ
ลูกทุ่งเหรอ
สัปดาห์ที่น้องเพลงร้องเพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่งร้องเพลงอะไรอ่ะ
สาวกระโปรงเหียน
นะคะ
ลูกทุ่งเอาเหรออ่า
อ่ะเฉลยไปแล้วหรือเปล่า
นะคะ
อ่า
สัปดาห์ที่
ของเปิ้ลจริงด้วย
สัปดาห์ที่ เท่าไหร่ และ วันที่อะไร
โอ้
อันนี้ยากไปป่ะ คนถามรู้หรือเปล่า
รู้หรือเปล่านี่เฉลยแล้ว
คนถามก็ไม่รู้นะครับฮะ
คนถามยังไม่รู้เลยแล้วก็ นะเดี๋ยวค่อยคอยดูนะใครยกมือก่อนนะ คอยหนูมองหนูมองหนูมองนะ อ่ะกล้องกล้องกล้องอย่าบังสัปดาห์ที่ห้าร้องเพลงอะไร
สาวกระโปรงเหียน
พี่อะไรนะพี่แอมพี่แอม
โอ้โห พี่ เชิญข้างหน้าหน่อยค่ะ
พี่แอมนะครับ
เชิญเชิญข้างหน้าหน่อยค่ะ
สาวกระโปรงเหี่ยนง่ายไปง่ายไป
ร้องด้วย
สาวกระโปรงเหี่ยนเพลงนี้นะครับ มีคำว่าสาวกี่คำ คนถามก็ไม่รู้หรอก ไม่เอาไม่ได้เหรอ
ไม่เอาแล้ว
ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องต้องร้องได้ดิพี่ต้องร้องได้ร้องได้ไหมครับ
อ่ะร้องพร้อมกัน
มาโชว์หน่อยครับเอามาโชว์หน่อย
อ่ะพี่แอมโชว์หน่อย เขาไม่ได้รางวัลนี่จะได้กันง่ายๆได้ยังไง
ถ้าตอบถ้าตอบไม่ได้นี่พี่จันแย่งนะครับ
ขอเชิญข้างหน้าหน่อยค่ะ
เสร็จพี่จันนะครับผมพี่จันนี่ยิ้มกุ้มกิ่มมาแต่ไกลแล้วเนี่ยว่าต้องได้แน่ๆหมวกขอไปสักโหลหนึ่งนะ
ไม่เอาไม่ไม่เป็นไรถูกแล้วก็มาแสดงความ
มาเลยพี่ล้อเล่นล้อเล่นมาเลยครับ
ให้น้องมอบให
อ่าเอฟเฟกต์มามาแล้วอ่า
้อ่า อ่าถ่ายรูปด้วยเออเหมือนเราอ่าถ่ายรูปเหมือนที่เขามอบของกันนะแบบว่า
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นพี่อ่าปรบมือให้พี่แอมนะครับ
ยิ้ม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไม่เห็นไหมบอกตากล้องไม่ทัน
พี่เกลพี่เกล
อีน้อยอีน้อยพี่เอ็มเดี๋ยว